ตอน
อ๋อ อยู่ บี สาม
โอ้อ่าอ่าเพื่อนผมอยู่ บี สาม ครับแอป
ได้ได้ครับเดี๋ยวเอากุญแจล็อกรถก่อนฮะเดี๋ยวไป
อ๋อขอบคุณมากครับผม
อ๋อ มีโซนเขียวด้วยนี่
อืม
ยึบยึบ
ใจข้างหลังครับ
ยึบ
อ๋อได้ได้ครับได้ครับอ่าใส่ใส่แล้วครับอืมเขาแถมรถให้กูบอกเขาไปแล้วว่ามึงอยู่ บี สาม มึงเจอมึงเจอโดรนยังหอย
กูกำลังจะแอบโดนอยู่
บูมบูมหอยบูมหอยอะไรสักอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับมุมหอยใช่ครับ
ก็เราหาบ้านที่มันมีประตู
สองบานอ่ะมันก็ไม่มีใครเจาะได้แล้วอ่ะ
สองสองบานอ่ะมันก็ไม่มีใครจอดได้แล้วอ่ะ
อ๋อได้ครับได้ครับบ้านที่มีประตูสองบานแล้วก็ใส่กรอนนะครับอ่ะฮะ
อ๋อ นี่กระเป๋านี่
หอย เออเออเขาอ่า starter pack หอย
แอดหายไปไหน จะขอบคุณเขาหน่อย
เออพิมพ์มึงเปิดไมค์ขอบคุณเขาได้เลยอยู่แถวๆนี้แหละ
ขอบคุณครับ
เขาไม่เห็นตัว
ขอบคุณครับแอด
คุณแจ้คุณแจ้คุณแจ้
แจ้กุญแจกุญแจ
เจอทองอ่ะ
เจอทองอ่ะ
อ๋อ
นะครับ
เรียบร้อยไป raid บ้านคน
ป่ะ เราก็เข้ามาเริ่มต้น ป่ะปล้นกันดีกว่า
เอ้ยเขาเหมือนอันนี้อันนี้แบตไม่มีว่ะหอยมึงต้องไอ้นี่
เฮ้ยทำไมมันล็อกวะทำไมกูขึ้นไม่ได้ มันล็อกอะรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้ไม่มีกิวไม่มีกิวชื่อยังไม่เห็นกันต้องทำกิว
อ๋อเหรอ
เออมึงมึงมึงคีย์มึงคีย์ไหมหรือจะให้กูคีย์
มึงขี่ดีกว่าเพราะว่ามึงเป็นเจ้าของรถ
มึงคีย์ ไอ้ยคีย์เดี๋ยวนะคีย์คีย์ชื่ออะไรดีวะ
บ้านล็อกสองชั้นหมายถึงอะไร หมายถึงถ้าให้เราอยู่ในบ้านเหรอ
เออเขาบอกว่าอยู่บ้าน เอ็น พี ซี ได้แล้วก็พยายามหาบ้านที่มันมีประตูสองบานน่ะแค่นี้ก็ไม่มีใครมาแล้วก็คือว่าเหมือนกับว่าเขาบอกอ่าเหมือนกับว่าเอาบ้านในเมืองหรือบ้านไหนๆก็ได้แล้วก็ในใน safe zone น่ะแล้วแต่แล้วแต่เราเลย
อ๋อ
คือ
คือมีบ้านได้แต่ว่าห้ามล้อมรั้วบ้านถูกป่ะ
คือแล้วก็ ถูกต้องแค่นั้นแหละประมาณนั้นชื่อ squad
อันนี้มันอยู่ใน safe zone อ๋อ อยู่ใน safe zone นี่หว่า ก็ปกติก็คือ safe zone นี่คือตีบ้านไม่ได้ แต่ว่า
อืม
พี วี พี ก็ไม่ได้ แต่ว่าถ้าต่อยได้อยู่
เออใช่เมื่อกี้ที่เขาบอก
Starter Pack มีอะไรมั่ง มีโคล่ามีล็อกทอง
ก็ข้าวสองห่อ
แล้วก็มีอาหาร แล้วก็มีขวาน
อืม
โอเค เดินไปเดินมาเดี๋ยวเจอ
นี่
เจอเจอน้องมา
ชี้แล้ว
น้องมา เอ้า พี่ว่าเหี้ยอยู่ในเซิร์ฟนี้
อ้าวพี่เบิร์ดมาเล่นอะไรกับพี่หอยที่นี่ล่ะครับ
เฮ้ยเวลามึงเข้า
แล้วเวลา
เวลามึงเข้าไปหาน้องครับมึงพูดแบบนี้ด้วยนะไอ้สัส ไอ้เหี้ยพูดคำหยาบแล้วกูอย่าลืมอ่านอยู่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว กูจะไอ้นี่วะ เอ่ออะไรวะกดกดไอ้นี่ยังไงวะ
กด F ป่ะ กด F ค้างป่ะ
F ค้างเหรอ
หรือเปล่า
ไม่ใช่
หรือว่ากด squad
สควอต เอ่อ กดไงวะ
เฮ้ยทำไม squad ทำไมกูเป็นหัวหน้าปาร์ตี้วะ
ไหน
อ๋อไม่เกี่ยว leave squad
ไม่ใช่ กดไงวะเนี่ยกูไม่รู้เว้ย
อ๋อเบิร์ดมึงสร้างแล้วเหรอ
ทำไงวะ เออสร้างแล้ว นี่ไง invite โอเคเห็นยัง
เห็นละ
โอเค
ไอ้
แล้วเพิ่มยศไงวะ
ลูกเต่า
you want to promote โอเค promote โน้นไปข้างหลัง
โอเคถูก
ไปทางนี้
เราตรงไปเรื่อยๆเลย ตรงยาวเลย แล้วจะผ่านเมือง ในเมืองนั้นจะฟาร์มอีกสักหน่อยไหมล่ะ
โอเค
เผื่อมีที่ซ่อมรถ
ได้ เริ่มต้นใหม่ again
เริ่มต้นใหม่
แต่คราวแต่คราวนี้ลำบากนะ
รูโอ ริโอ ตามล่าหาหญิงสาว
อี
โอเค เราเลี้ยวขวา เข้าถนนใหญ่
เลี้ยวขวา
เออ เลี้ยวขวาไปทางถนนใหญ่นั่น เออ
โอเค
ผ่านเมืองใหญ่นั่นน่ะ
ได้ เริ่มต้นใหม่ลำบากยิ่งขึ้น ตรงนี้นะ ได้ยินเสียงปะ
มีซอม ได้ยินเสียงซอมบี้
เออ เมืองนี้คุ้นคุ้นเหลือเกิน อืม ตบแรงเปล่าไม่รู้ไอ้เหี้ย
ชนมันก่อนนะ
นะ อืมเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจอดในนี้ก็ได้ แต่ว่า ชนซอมบี้ก่อนดีกว่า อะไรวะเนี่ย
ซอมบี้ยืนบนยืนบนหลังคารถ <laughs> หรือกูลงกูลงไปฟาดมันไหม
เออเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวกูเปิดประตูเอารถเข้าไปจอด เรียบร้อยตายโคตรง่ายโอเค
พันกันเหนียวไว้ก่อน
ไอ้เหี้ยมึงโดนตบ
สม
อ้าวทำไมสตาร์ทไม่ติดซะงั้น
โอเคเดี๋ยวกูไปฟาร์มเลยนะ
เออเออเออเดี๋ยวจอดรถในนี้ บอกตั้งแต่เล่นมาตั้งแต่เปิดเซิร์ฟมาไม่มีใครมา raid บ้านกันเลย
เฮ้ยบ้านหลังนี้ล็อกเว้ยสงสัยมีคนอยู่แน่เลย
จริงดิเยส ตื่นเต้น
เนี่ยบ้านหลังเนี้ยล็อกอยู่
เยสโด
เหมือนเหมือนมีรถอยู่ข้างในด้วย
แสดงว่าถ้าบ้านนี้มีคน
เอ๊ะ อันนั้นใช่ปั๊มปะวะหรือไม่ใช่ ซูเปอร์มาร์เก็ต
โอเค
เดี๋ยวกูลงก่อนแล้วกัน
ปั๊มวิแหลก แหลกเก็ต ตอนนี้แหลก เนี่ยแหละแถวๆนี้มันต้องมีปั๊มอยู่เพราะมันสัญลักษณ์ปั๊ม
เฮ้ยมีบ้านคนด้วยว่ะไอ้เหี้ย สุดนู่นเลยอะเป็นเกาะเลยอะ
ฮะ กูจอดดีๆก่อน
กูเห็นบ้านคนด้วยว่ะ อยู่อีกฟากหนึ่งของเกาะ
เออ บ้านมีของเกาะโอเค ให้
เบิร์ดกูเจอปั๊มแล้ว
งั้นกูเปิด อ่ะปั๊ม
แต่แม่งไป
โอเค
ไปไปได้ปะวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวลอง
เดี๋ยวกูเคลียร์ซอมบี้ก่อนแล้วกัน
เออ เดียวตาย
เฮ้ยได้ยินเสียงซอมบี้ระเบิดว่ะ เบิร์ดเดี๋ยวก่อนนะ
ไอ้เหี้ย เออ เออเออกู ปืนก็ไม่มี อ๋อกูรู้แล้วเห็นแล้ว
กูได้ยินเสียงซอมบี้ระเบิด ไม่อยู่ไหนวะ
เออกูว่ะ บ้านใครของมันวะกูดู อ๋อเห็นรั้วแล้ว
เบิร์ดมีซอมบี้ระเบิดระวังนะเว้ย โอ้ยเหี้ยเพียบไปตรงเนี้ย
ไหน
รถมันไปไม่ได้แน่เลยว่ะเบิร์ด
นี่เราปิงแรง มารถ
ตรงปั๊มน้ำมันเนี่ยมีซอมบี้ระเบิดอยู่อ่ะ
เราตี เดียว
เออระเบิดไปแล้วไอ้เหี้ย <laughs> มันระเบิดเองได้ไงวะ
แป๊บเดียวตาย
มึงทำอะไรอ่ะยิงเหรอ รถมันขับมารถมันขับมาได้ป่ะเนี่ยทางมันเล็กเงี้ยแม่งไม่ได้แน่เลยว่ะเบิร์ด
บ้าน
แอดก็บอกเมืองใหญ่นี่ไม่ค่อยมีคนมาเหรอ
เออ คือเขาบอกว่าเมืองใหญ่อะมัน หายากเฉยๆไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าไม่มีคน
เห็นปั๊มแล้ว ขวา
ไหนวะ ขวานี้ อ๋อ
มีซอมบี้ปะวะ ซอมบี้ระเบิดอ่ะกลัวอย่างเดียว
เนี่ย มีเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่เห็น
โอเค ทำยังไงให้ stream เสียงได้เร็วๆวะ ไอ้เหี้ย เครื่องกูแม่งไม่ค่อยแรง
กูเติมให้
ทำงานหนัก เออ
เบิร์ดเสร็จแล้ว เรียบร้อย ตรงนี้มีอยู่โอเคไหม
เออเดี๋ยวลองลองเข้าดู สัตว์พอหมอกลงแล้วมันเลยดูแบบ
มองไม่เห็น
เออมองไม่เห็นแล้วแบบหน้าเข้าแม่งหมดเลยเหี้ย จุ๋ย ลองลงดูก่อนนะ
อ๋อ แต่ที่จอดรถมันไม่มีนี่หว่า
ฆ่าซอมบี้อ่ะ โอ้ยเหี้ยลงไปตีก็ได้เดี๋ยวลองดูจอดตรงนี้ก่อน
ลองดูก่อนนะ
เออเออเดี๋ยวลองลงไปดูก่อนเดี๋ยวจอดก่อนแบบ โอเค อย่าเพิ่งตีกูอ้าวไม่ยอมลง อืม อืมแบบ สัตว์ ลองไล่ดู มันเปิดได้ ประตูหนึ่งบาน ห้องน้ำ
หลังใหญ่หลังเนี้ย
เออ
แต่มันไม่มีที่จอดรถนะ
เออ
ก็ต้องที่เก่าอ่ะเบิร์ตถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงๆก็ต้องเป็นที่เก่าตรงนู้นเนี่ยตรงห้องพยาบาลตรงนั้นน่ะก็คือจอดรถไว้ตรงนั้นแล้วก็หาแถวๆนั้นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีนะ
เออเออเออ ไอ้เหี้ย งั้นก็คงต้องเอาตามนั้นแล้วล่ะมั้ง
อืม
ฝนตกอีกไอ้สัตว์กระตุก กระตุกชิบหายแล้วโว้ย เขาก็ยังมาล็อกอยู่ตรงนี้กันเลยนะ แต่ว่าถ้าเราอยู่บ้านหลังนี้อ่ะ ก็ไม่ได้แม่งประตูแม่งมีสองบาน แล้วอันนี้อ่ะ ที่จอดรถ ไม่มีประตูไอ้เหี้ยถึงว่าแม่งมาเอาตรงนี้
มันดีไงแล้วมันหลังข้างหลังมันติดที่นี่ด้วยไงติดผนังด้วยไม่มีรูไม่มีอะไรเลย
ไอ้เหี้ยกูว่าถึงว่าทำไมมันไม่เอาอันอื่น งั้นก็
อะ
เออ
ตรงไปเลยก็ถึงเมืองท่าเรือ
อืมสวยว่ะภาพ้
โอ ยชายหาดสวยเว้ย
แต่กูปรับภาพมีเดียม บักแดกไอ้เหี้ยเมฆกระพริบแสงกระพริบเหี้ย
เอ้ยแสงกูก็กระพริบเหมือนกัน
เนี่ย อ๋อ มันก็ทำดีอยู่
เจอที่จอดรถแล้ว
โรงจอดรถ เห็นไหม ดูดิ แม่งล็อก ไม่ล็อก ไม่ล็อกว่ะ
ข้างหลังเป็นไง
แต่ว่าข้างหลังแม่งหน้าต่างไอ้เหี้ย
เฮ้ยเจอแล้วตรงนี้ตรงนี้เบิร์ตตรงนี้เจอแล้ว
ไหนไหน เฮ้ยซอมบี้ อยู่ไหนวะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เปิดอยู่เปิดอยู่
ไหน โอเค
ดู เห็นไหม
เออเห็นเห็นเห็น ไอ้สัตว์ซอมบี้โดดผ่านหน้าไอ้เหี้ยเข้ามาแล้ว กูอยู่อยู่ก่อนแม่งเดี๋ยวโดนหวดไอ้เหี้ยเอาไอ้หอยเอื้อโอเคทีนี้ก็เอื้อ
ตรงเนี้ยไม่เห็นไม่เห็น ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้นะถ้ามึงขี้เกียจหาแล้ว
อืม เออตรงนี้ก็ได้ไอ้เหี้ยเนื้อเต็มรถเลยโอ้ยเด็ดอันนี้แหละมึง
แล้วก็บ้านก็หาแถวนี้ไปเลยก็ได้อาจจะข้างหลังนี้เลย
เออ เออ
หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน
ล็อกกุญแจไม่งั้นก็ต้องปิดหน้าต่างตรงนี้แม่งเนี่ยโอ้ฟรีแมนเลยเหี้ยประตู
หลังสีเขียวเนี่ย
เดี๋ยวไปแป๊บหนึ่ง
หลังเนี้ยโอเคไหมเห็นมันมีประตูเยอะดีมีสามชั้นด้วย
แป๊บหนึ่งนะเราก็แค่ทำไอ้ไอ้แผ่นมาแปะ
เนี่ยอันเนี้ย เนี่ยอันเนี้ยประตูเยอะมากเลยหลังใกล้ๆกับหลังรถอะ
เออ มาแล้ว
ไม่รู้โอเคป่ะนะมึงลองดูหน่อยเนี่ยหลังเนี้ยโอเคไหม
จริงๆแล้วหลังเนี้ยโอเคนะเราก็ทำห้องอยู่กันสักห้องแค่นั้นแหละแล้วก็ล็อกกุญแจ
แต่ว่าข้างล่างข้างล่างมันจะมีประตูอ่ะข้างหน้าบ้านอ่ะมีอยู่มีอยู่สองบานเออก็ต้องล็อกสองบาน
เออเออเราล็อกสองบานแล้วเราก็ทำทำแผ่นไม้ไปแปะหน้าต่างนะหลังนี้ก็ได้แล้วเราก็อยู่ชั้นบนๆเลย
แค่นั้นแหละ แผ่นไม้แปะหน้าต่างอ๋อแบบนี้เหรอ
ชั้นบนๆเนี่ยเราอยู่ชั้นบนสุดเลยแล้วก็ค่อยมาใส่แจเพิ่มอยู่ชั้นบนๆเลยแล้วก็อยู่อยู่ในห้องบนสุดอะไรอย่างนี้หรือเราจะสับขาหลอก
เอาไหมกูกูจะได้วางวางไอ้แผ่นไม้ไปเลย
ก็อยู่ห้อง เอาเลยหอยเอาเลยเอาเลยเอาหลังนี้แหละ
อ๋อแม่งมีประตูสามบานนี่หาหาหาลากจริงๆเนี่ย
โอ้โหหาละหายากเนี่ยไอ้เหี้ย
นี่ประตูสามบานเลยเหรอวะ
อ๋อมีกล่องเครื่องมือแล้วเอา เดี๋ยวกูเอาของใส่ไว้ในกระเป๋า หยิบ หยิบกระเป๋า ลูกกุญแจยังไม่ใช้อ่ะนะ
ต้อง
ลูกกุญแจยังไม่พอ
เออต้องหาลูกกุญแจเยอะเลยใช้เราใช้ทองเลยใช่ไหมลูกกุญแจโหต้องสิบอันเลยวะไปฟาร์มตรงไหนวะเนี่ยลูกกุญแจ
เออ ก็ในหมู่บ้านนี่แหละเดี๋ยวลองหาดูถ้าไม่ได้ก็เอากุญแจแบบ กุญแจกากๆไปก่อน
อันหนึ่งใช่ไหม
เอออย่างละอันอย่างละอันล็อกไปก่อน ปืนเนี่ยยัดกระสุนได้นะ ยัดได้ทีละนัดถ้ายังไม่มีแมกกาซีน